ยังไม่เลิกดราม่าเรื่องใหม่ก็เข้ามาอีกแล้วครับหลังบัวขาวบัญชาเมฆโดนทางนักธุรกิจของกัมพูชาตั้งรางวัลค่าหัวครับถ้ามวยเขมรคนไหนใครเอาชนะพี่บัวขาวได้รับไปเลยบ้านรถและเงินสนับสนุน10 ปีเต็มพร้อมทั้งเสียงเรียกร้องจากบรรดากองเชียร์คัมโบเดียร้องท้าบัวขาวว่าแน่จริงมาชกที่เขมรดิล่าสุดครับเพจบัญชาเมฆยิมซึ่งถือว่าเป็นเพจ Official ของบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์ข้อความว่า บัวขาวเองไม่มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้นแต่ที่ติดปัญหานั่นก็คืออยากวอนขอให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาเมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยที่กัมพูชาในไฟล่าสุดในรายการ World Fight Tournament ยังคงค้างจ่ายอยู่เป็นเงินจำนวน 2.2 ล้านบาทจึงขอโอกาสนี้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยครับรายการที่บัวขาวไปชกแล้วผู้จัดยังค้างจ่ายนั่นก็คือศึก World Fight กุนขแมร์ซีรีส์ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมปี 2565 หรือเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยในไฟนั้นบัวขาวชนะคะแนนดีมิสตี้วาเลนนักชกเบลารุสไปแบบขาดลอยในกติกากุนขแมร์ หลังจากนั้นครับบัวขาวโดนชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการไปชกในกติกากุนขแมร์ แต่ทางบัวขาวก็ยืนยันครับเป็นความท้าทายที่จะลองชกในรูปแบบอื่นดูบ้างอีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์และให้เกียรติกับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย แต่การอุตส่าห์ไปชกในรายการของเขา โดนค้างค่าตัว โดนบางกลุ่มต่อว่าสำหรับบัวขาวแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าช้ำใจยิ่งนัก